นี่คือมักกะรีผลที่ได้มาจากป่าลึก ลักษณะของชายผู้นี้แปลกมาก เหมือนกับนักพรตฤาษีชีไพรในวันนั้นได้มาขอค้างแรมกับวัดหนึ่งคืน แล้วจึงหายไปในยามเช้า ซ้ำยังทำนายทายทักกับหลวงพ่อตุว่าหากจะทำบุญกุศลใด หรือมีโครงการจะทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้รีบทำเลยนะ เพราะหลังจากนี้อีกสี่ปีจะไม่มีโอกาสแล้ว ซึ่งหลังจากนั้นสี่ปีท่านได้มรณภาพลง แต่ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนั้น ท่านได้มอบมักกะรีผลนี้ให้แก่นายสำเริงผู้เป็นบุตรชาย นายสำเริงแกจึงนำไปฝากไว้กับหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน พอรู้ว่าท่านเคยเจอของจริงมาก่อน อีกทั้งก็เพื่อให้หลวงพ่อช่วยพิสูจน์ว่านี่คือของจริงหรือเปล่า ต่อมาหลวงพ่อจรัญจึงได้มอบคืนให้แก่นายสำเริง นายสำเริงจึงได้มอบให้แก่วัดพระปางมุนีรักษาไว้จนถึงปัจจุบัน ผมถามตัวเองว่าเชื่อเรื่องนี้ไหม หลังจากจ้องมองอยู่นานตั้งหนึ่งชั่วโมง บอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์หรือใครสร้างขึ้นมา อาจจะเป็นผลไม้จริงๆ โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าป่าเมืองไทยมีมิติที่ทับซ้อนกันอยู่จริงๆ